สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 เนาะค่ะเนาะ มาดามสิมาวางแนวทางของฮานอยลงไปแล้ว ลาวสตาร์ที่เข้าไปของเซียนหนุ่มกับเลขลับนางฟ้าเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับลาวสตาร์เข้าไปติดตามชมได้ ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของฮานอยก็เข้ามาติดตามชมได้คือกัน อ่ะ ชอบอันใดไปอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง ชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับดารามาดาม ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ผู้ใดได้แน่บ่เนาะ คอมเมนต์มาแน่เด้อ ดีใจกับผู้ที่ได้เนาะ ให้กำลังใจของเซียนเซียน ฮานอยนี่มีทุกวันเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ขยันอีหลีบ่ได้มาเด้นี่ เซียนเซียนเพิ่นก็ขยันสุดๆ ที่ให้มาทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการ เป็นตาให้กำลังใจเพิ่นอยู่เด้ เพราะว่าได้แก้ไวไปตลอด แก้ไวไปตลอดทุกวัน สายขยัน ไม่เหมือนลาวพัฒนา ไม่เหมือนรัฐบาลไทย ต้องรอ อันนี้ว่าต้องรอพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานไม่ได้ไป วันนี้ไปเลยเนาะ มื้อนี้ไปต่อเลย บ่ต้องไปเลยดอก ไปต่อ ไปฮานอย ไปเบิ่งเพิ่นขุดทองที่ฮานอย เฮาหาเงินนำอากาศ เฮาบ่มีวันหยุดราชการ ไปเรื่อยๆ ตามต่อตามติด อ่ะ ชอบจัดขัดผ่านพ่อแม่พี่น้อง เลขทุกตัวให้แค่แนวทาง เว้าแล้วเว้าอีก เพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ซาวกันซาวพ่อแม่พี่น้อง คาดเดา คาดคะเน คาดหวัง คาดหวังนี่นาคาดหวังอยู่ดอก อ้าว สายขยันสายรูดห้ามพลาด ตามต่อตามติดของลับนางฟ้าเข้าไปสองรอบ แตกบนล่างหนึ่งรอบ คือรอบกาชาด เอ้า บ่แม่นรอบกาชาด เออ รอบกาชาดแตกบนล่าง 02 20 ล่าง แล้วก็ 12 ตรงๆ บน แล้วก็เข้าตัวตรงๆ ตัวเน้นตัวจ่อพร้อม เกือบแตกสามตัว อ่ะ แล้วก็ต่อด้วยรอบ VIP 0110 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้มื้อใหม่ตามต่อ เลขลับนางฟ้าสาวน้อยวัยละอ่อนให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย ของเพิ่นกำลังฮอตเด้ กำลังเดินดี ลาวสตาร์ก็ไปแล้ว มาไปต่อบาดนี้ลาว เอ้ย ฮานอย เลขลับนางฟ้าให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 1 3 กับ 2 กับ 3 2 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 28 29 38 39 เบิ้ลก็จะเป็น 22 33 3 ตัว 3 หาง 238 239 223 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 28 38 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 238 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้า แล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของดารามาดาม มีใครได้ใครตามไหมคะ ของดารามาดามกำลังฮอตเด้อ รัฐบาลไทยก็ไป ลาวก็ไปเด้อ ฮานอยก็ไปเมื่อวานนี่ ลาวสามัคคีก็ไป <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีก็ไปเมื่อคืนนี่ โอ้ สุดยอดสุดปัง สนั่นหวั่นไหว ผู้ใดสิไปนำมาดามขยับมาบาดนี่ เมื่อวานไปรอบสามัคคี 78 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ วันนี้วันใหม่ไปต่อเน้นน้อยพิเศษเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปรอบสามัคคีพุ้นเมื่อวานไปก่อนเนาะ เพราะว่ารอบสามัคคีกับพิเศษมาพร้อมๆ กัน วันนี้วันใหม่ไปต่อ ใครจะตามดารามาดามคนสวย ในจอนี่ละ <laughs> รูด 4 หน่อย 4 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 46 47 56 57 เบิ้ลจะเป็น 44 55 3 ตัว 3 หาง 456 457 445 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 47 57 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 457 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดาม แล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของเลขมีที่มาเข้าไปที่ 48 ตรงๆ รอบปกติ วันนี้วันใหม่ไปต่อ เลขมีที่มาให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 39 30 49 40 เบิ้ลก็จะเป็น 33 44 3 ตัว 3 หาง 349 340 344 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 30 40 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 340 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของ <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัย เป็นหยังคือแหดคอแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เป็นของอันซองสุวรรณ มีผู้สุมอีหยังอยู่บ่ เผาถ่านเผาเทินอยู่บ่ คือแหดคอเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับซองสุวรรณ วันนี้วันใหม่ตามต่อตามติดซองสุวรรณให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 3 กับ 4 สองตัวสี่หาง 35 36 45 46 เบิ้ลจะเป็น 33 44 สามตัวสามหาง 345 346 334 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 45 46 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 345 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของซ่อง ของซ่อเชด ของหันเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นของเซียนหนุ่ม วันนี้ไปใหม่ตามต่อ เซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เซียนหนุ่มไม่ผ่านกราบขอโทษขออภัย เซียนหนุ่มให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 0 กับ 1 สองตัวสี่หาง เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง อึบ สองตัวสี่หางก็จะมี 03 04 13 14 เบิ้ลก็จะเป็น 1 1 1 เอ้ย 00 11 สามตัวสามหาง 1013 014 001 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 13 14 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 013 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของ ช.เชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ของ ช.เชษชัยกะบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะ พ่อแม่พี่น้องครับ กราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปต่อ ช.เชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 8 กับ 0 สองตัวสี่หาง 82 83 02 03 เบิ้ลจะเป็น 88 00 สามตัวสามหาง 802 803 880 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 82 02 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 802 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ชอเชษชัยเนาะอ่ะกราบขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเลขบ่เข้าบ่ปังกะขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเลขเข้าเลขปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวยกับบ่พานกำกับขอโทษขออภัยแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวยมื้อนี้มือใหม่ไปตัววันนี้วันใหม่ไปตัวอ่ะเบิ่งของแท้เลยมื้อนี้ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยให้มารูด4 นอยถึง5 นอย6กับ7 2ตัว4หาง68 69 78 79เบิ้ลก็จะเป็น66 77 3ตัว3หาง678 679 667 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่78 79เน้นที่7รูดที่7ด้วยค่ะเด้อ3ตัวเน้น2หาง678 679แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ